สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์แหววรถมือ2 Toyota ชัวร์ซัมมิทสาขาอ่อนนุชประเวศนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะพาชมรถนะคะ เป็นรถยอดฮิตสำหรับ Toyota เลยนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2021 ปีใหม่ๆเลยค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เรียกว่าสีบรอนซ์เงินเป็นปี 2021 เลยนะคะ มาดูที่ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ LED projector นะคะ มีพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ค่ะ แล้วก็มี Daylight Daytime นะคะ ไฟส่องสว่างกลางวันนะคะ ด้านหน้าสวยงามมากๆเลยค่ะ รถใหม่เอี่ยมๆเลยนะคะ ด้านล้ออัลลอยนะคะ จะเป็นขนาด 16 นิ้วนะคะ นี่ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วเดิมๆจากโรงงานนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ มีกันสาดติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำสวยงามหรูหรามากๆนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่เลยนะคะ ภายในนะคะ ขนาดถึง8นิ้วนะคะ หน้าจอขนาด 8 นิ้ว แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ กุญแจพุชสตาร์ทนะคะ นี่ ค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ นี่มาครบวงจรนะคะ รับสายโทรศัพท์ปรับเสียงได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ เบาๆค่ะ อยู่ที่เพียง 68,120 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ แถมคันนี้มีแถมติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถยนต์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องติดเพิ่มค่ะ มาครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีระบบระบายอากาศ มี รูช่องระบายอากาศนะคะ ที่วางแก้วนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ แอร์นะคะก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ เขาบอกว่ารุ่นนี้ Toyota Altis เนี่ยแอร์เย็นมากๆ แล้วก็แอร์เย็นจริงๆค่ะ น่าใช้มากๆนะคะ นี่มีที่วางของนะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ ที่วางแก้ว2ตำแหน่งนะคะ กว้างขวางอำนวยความสะดวกสุดๆเลยค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นโทนสีดำนะคะ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ตรงที่นั่งผู้โดยสารก็สามารถปรับแอร์ได้เองเลยนะคะ ความเย็นทั่วถึงนะคะค่ะ อันนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ค่ะสำหรับ Corolla Altis คันนี้นะคะ ปี 2021 1.6G นะคะ ราคาพิเศษเลยค่ะ เราเสนอขายกันไม่แพงค่ะ เราเสนอขายกันอยู่ที่เพียง 558,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นัดชมรถนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ ที่ Toyota ชัวร์ซัมมิทสาขาอ่อนนุชประเวศติดต่อเซลล์แหววได้เลยนะคะ แล้วพบกันที่ Toyota ชัวร์ซัมมิทค่ะ สวัสดีค่ะ